สวัสดีครับท่านผู้ชมมากับเกมวีรบุรุษและพลังไข่ต้มกันอีกแล้วครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็ได้นะผมกับภาคแรกของเกมนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าผมจะเล่นชนะหรือเปล่านะครับผมก็มาถึงเวลาสู้บอสแล้วเว้ยหลังไมค์ไปเนี่ยผมก็ได้ไปทำการฟาร์มมาสักเล็กน้อยนะครับผมก็ทำให้ไข่ต้มของผมเนี่ยได้เซตอุปกรณ์เซตใหม่ มาทั้งหมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้คือทุกอันคือแบบของใหม่หมดละเหลือก็คือย่างเนยผมยังไม่ทำนะครับผมเพราะว่าแม่งใช้เงินเยอะมากเท่าที่ผมคำนวณเนี่ยมันเกินประมาณแสนต้นๆเลยอะคือแบบมันใช้เงินประมาณแสนบาทเลยนะครับผมในการอัปเกรดทุกอย่างนะคือแบบมันเยอะมากผมก็เลยพอเลิกเพราะว่ามันฟาร์มหนักเกินไปนะครับผมมันเหนื่อยมากเลยนะผมฟาร์มเป็นชั่วโมงกว่าจะให้ไข่ต้มได้ของครบทุกชิ้นนะครับผมก็ชั่วโมงนึงเลยนะท่านผู้ชมมันเสียเวลาเยอะเกินไปผมก็เลยแบบ ลองดูก่อนว่าถ้าเราสู้กับบอสไหวไหมถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็เดี๋ยวผมก็จะทำเหมือนคลิป ตอนวิญญาณเจ้าทะเลนะครับผมก็จะเดี๋ยวขอโดนไปฟาร์มอีกอาทิตย์หนึ่งให้มันไหวเนาะก็ไม่รู้นะครับว่าในคลิปนี้เราจะสู้ไหวหรือเปล่าแต่ก็ภาวนาแล้วกันนะครับผมให้มันไหวเนาะ ย่างเนยผมใช้อะไรอยู่นะดาบใหญ่พระสุธาชุดเกราะผู้พิทักษ์แห่งไฟเนาะ หมอป่าขาวอันนี้เป็นเซตจาก ไอ้เหี้ยอันนี้มันตอนถามจริง แล้วมันดันดีกว่า <laughs> กูถามจริงเหอะสิ่งที่กูครับมาแม่งแพ้ของ drop จาก monster งั้นเหรอ โอเคได้ใส่ก็ใส่วะอ่ะ ดาบใหญ่พระสุธาเปลี่ยนเป็นดาบอันนี้แล้วกันนะครับผมดาบปีนภาอ่ะ ย่างเนยก็เซตของให้มันครบๆ พร้อมสู้พร้อมบวกก็เดี๋ยวเติมเลือดด้วยเอาให้มันเต็มนะครับ ชึบ อ่ะพร้อมแล้วบอสแกไม่รอดแน่เพราะเตรียมตัวมาขนาดนี้แล้วนะครับผม มา ภาวนากันดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมให้ผมสามารถเอาชนะเจ้าบอสตัวนี้ได้นะครับผมเรามาลุยกันดีกว่านะครับไป ข้ามาแล้วราชาอสูรมาสู้กับข้าอยู่นี้เลยนะ ข้าจะได้กลับโลกของข้าสักทีนึง ถ้าท่านพร้อมไปแล้วแล้วก็เข้ามาได้เลย อุ้ยเท่จัดอะไรครับเนี่ย แสงเจิดจ้าไป ตีปกติดิ พับไอเชี่ยตีไม่เข้า โอ้โห500อย่าบอกนะว่าผมโอ้ my god ถามจริง คือมันอยากให้ผมฟาร์มของให้ทั้งไข่ต้มและย่างเนยให้มันครบๆใช่ไหม ชีดไม่ไหวว่ะ ไม่ชนะยังไงก็ไม่ชนะ ตบ โอ้โห เชดเค ผมตีมันไม่เข้าเว้ยท่านผู้ชมผมแพ้ OMG มากๆเลยนะครับ โอเค กูต้องไปฟาร์มอีกกี่ชั่วโมงเนี่ยกูถามจริงก็คือผมต้องไปฟาร์มผงให้ย่างเนยอีกเซตหนึ่งนะครับผม ไม่กอด กูไม่คิดว่ามึงจะเก่งขนาดนี้ไงเพื่อน โอ้โห แพ้เสร็จแล้ว ตามนั้นโอเค รู้เรื่องเลย โอเคครับท่านผู้ชม โอ้โหแม่งกูฟาร์มนานมากเพื่อนกูฟาร์มโคตรนาน เรื่องทำไมดีกูโอ้โหโคตรเหนื่อย โอเคนะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องไปฟาร์มมาเพิ่มให้แม่งชนะแล้วกันแม่งผมฟาร์มนานมากจริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะจบจริงๆแล้วแหละคือผมต้องขอตัวไปฟาร์มเพิ่มอีกนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม